<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะมาอ่านข้อความจาก Facebook กันบ้างว่าเขาขอเพลงอะไรกันเข้ามานะคะ ตอนนี้ไปดูกันเลยดีกว่า อุ๊ย มาไงเนี่ย รูปแรกเลย คิดถึงพี่เชอรีนมากมาย ขอบคุณสำหรับรูปคู่อ้นรีนนะคะ ฟินฝุดฝุดเบย รักรีนน่าจุ๊บ ดูแลสุขภาพด้วยนะตัวเอง โอเคเบย ดูแลเช่นกันนะตัวเอง วีเจคนสวยมาแล้วคิดถึงจัง อุ๊ยอุ๊ย มาเต็มอ่ะเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตไปไง ลูกมาตรงมาเต็ม คิดถึงมาบ่อยๆนะ มาพร้อมอ้นก็ได้ไม่ว่ากันอย่าเลยจัดพร้อมกันเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ คิดถึงวีเจเชอรีนฝุดๆเลยอ่ะฝากคิดถึงพี่อ้นด้วยนะ บอกเองดีกว่าป้า ฮันเน่เรียกพี่ฮันหรอ ขอบคุณนะคะที่นั่งข้างกันฟินแลนด์เปล่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ดูคลิปเชอรีนเต้นกับเพื่อนๆแล้วแซ่บมากอยากให้พี่อ้นกับเชอรีนจัดรายการคู่กันจังขอบคุณค่ะ คิดถึงอ้นรีนจังเลยรูปฟินมากรอคอยฟันอีกเร็วๆนี้สู้ๆนะพี่รีนคิดถึงเจรีนสายแดนเต้นโหดจังเลย ชมใช่ไหมคิดถึงพี่เชอรีนจัง คิดถึงเวทีคนเฮ้ยอันนี้รูปเก่ามากอ่ะคือรูปตั้งแต่ week แรกป้าเมื่อหนึ่งปีที่แล้วคือแบบ แรง ทุกวันนี้สะบัดแรงกว่านี้ไงเขาเอามาให้ดูว่าให้เทียบว่าแบบเฮ้ยเมื่อก่อนสะบัดแค่นี้อะไรอย่างนี้ อ้าวเธอเป็นเด็กขี้แกล้งตอนไหนเนี่ยออกจะน่ารักคิดถึงนะอู้เขาเพิ่งแกล้งพี่สาวเขาไปเมื่อเย็นนี้ <laughs> พี่รินแกล้งอะไรพี่อ้นเฮ้ยบ้าพี่อ้นเขาไม่ได้แกล้งนะเขาแกล้งแต่พี่สาวเขา คิดถึงเชอรีนจุงเบยโอ้ยมีแต่คนบอกคิดถึงอะขอบคุณมาก พี่เชอรีนเผาเรื่องที่พี่อ้นแกล้ง พี่รินให้ฟังหน่อยสิ เฮ้ยบ้าเขาไม่ได้แกล้งจริงๆพี่อ้นเขาเป็นคนดีเขาไม่เคยแกล้งใครเลย <laughs> โอเคค่ะ